ล่าสุดสภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Kaeoklaบ้าพลังอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนั่งรถไฟสายอีสานตั้งแต่สมัยร.5มาเที่ยวทะเล เรามาดูกันว่าที่ทะเลแถวระยองมีที่ไหนน่ากางเต็นท์มากแล้วทะเลจะเป็นยังไงใสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว EP นี้เราก็ไม่ต้องข้ามเกาะนะครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันริมทะเลแถวชายฝั่งไปแล้วกันนะครับถ้าพร้อมที่จะพบกับความสนุกกับ Kaeokla Travel แล้วก็ไปลุยกันเลย let's go อ้าวไม่ผ่านละตากล้องผมไม่ผ่านแล้วครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับผมนะครับ ผมเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ ด้วยความที่จังหวัดเลยนะครับ ไม่มีสถานีรถไฟนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนจองตั๋วมันจองยังไง ผมก็เลย โหลดแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ มันก็สามารถจองตั๋วได้นะครับ อันนี้ผมจองตั๋วในแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ แต่มันจะจองได้เฉพาะ รถไฟที่มันเป็นรถด่วนนะครับรถธรรมดามันจะไม่มีในแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ นี่ผมจองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอติชมนิดนึงคือการจองตั๋วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถชำระช่องทางไหนได้บ้างนะครับ จริงๆมันควรจะบอกนะครับในแอปพลิเคชันว่าคุณสามารถชำระได้ที่ไหน แต่ผมไปเคาน์เตอร์เซอร์วิสนี่ไม่มีเลยนะครับ คือทางเดียวก็คือจะต้องตัดผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนที่จังหวัดนั้นไม่มี สถานีรถไฟก็จะไม่สามารถจ่ายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรานั่งรอรถไฟกัน รถไฟก็จะมาประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับ ขบวนที่ผมจองไว้ ที่9ครับ
อุ้ยตัวเองมันต้องหันข้างเข้าปะเนี่ย
หันข้างมา เอามา
หันข้างไงอะ
ตากล้องผมเข้าไม่ได้เนี่ยเอา ฮึบ เดี๋ยว มา ลำบากเหมือนกันนะ มาอีก ฮึบเดี๋ยว แป๊บนึง โอ้โหขอบคุณมากพี่โอ้โห ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวห้องน้ำนะว่าห้องน้ำเป็นไงนะ โอ้รถไฟคันนี้ก็ถือว่า ขับเร็วเหมือนกันนะผมดูป้าย90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เสียงดังอย่างที่ว่าด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว มาดูด้านข้างก่อน นี่เป็นด้านข้างนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นประตูฉุกเฉินนะ แต่ตรงนี้เปิดไว้ตลอดเลย ห้องน้ำก็รวมชายหญิงเลยนะครับนี่ ตอนนี้ว่างนะ เฮ้ยห้องน้ำก็ได้อยู่นะ เป็นแบบนั่งยองเฮ้ยอะไรวะ เช็คน้ำก่อน เฮ้ยน้ำได้ น้ำได้นะครับ อันนี้อ่างล้างมือ มีน้ำอยู่ นี่มีทิชชู่ให้นะครับ มีลาดมีน้ำไหลลงอยู่นะ เด็กเปลืองทรัพยากรเขานะครับ ล็อกได้สบายนะครับ อันนี้เป็นแบบชักโครกนะครับ แต่ฝารองนั่งแตกไปหน่อยนะครับ เฮ้ยราคานี้ก็โอเคอยู่นะ นี่ครับนี่ก็เพิ่งเคยนั่งรถไฟครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ดูตื่นเต้นนะ เฮ้ยจริงๆท่านผู้ชมนั่งตอนกลางคืนนี่ มันก็ไม่ได้ร้อนนะครับแล้วก็ มันมีลมแบบตีเข้ามาตลอดอะพัดลมแทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับท่านผู้ชม หัวลำโพงนะครับท่านผู้ชม พอลงมาปุ๊บก็ได้ยินประกาศ รถไฟขบวนที่จะไปบ้านภูตาหลวงอ่ะ เขาจะออกภายใน15 นาที แต่ต้องรีบแล้วได้ตั๋วมาแล้วครับผม37 บาทนะครับขาเดียว37 บาท ท่านผู้ชมครับเส้นทางรถไฟในประเทศไทยนะครับบ้านหลังคาคนแบบอยากชิดเลยโผล่หัวออกไปนี่คงมี โดน หลังคาเฉือนแน่เลย ถึงสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อากาศร้อนมาก หลับไม่รู้เรื่องหลับเขาจอดตั้งนานแล้วผมเพิ่งตื่นอะ เอาดูเอาถึงแล้วนี่ว่ะ มองดูไม่มีใครสักคนอะ ออกจากสถานีบ้านภูตาหลวงแล้วรถไฟสายนี้ก็จะสุดถึงตรงนี้นะครับสุดถึงที่นี่เลย ตายละเห็นนะ ลุย ผจญภัยกันเรา อีกเยอะ อีกเยอะ อีกเยอะกูเนี่ยต้องเดินทางอีกเยอะ แต่เดี๋ยวผมจะกลับไป รอพี่ที่สถานีรถไฟฟ้าภูตาหลวงเหมือนเดิมเพราะว่า พี่เป็นห่วงว่างั้น กลัวอันตรายถ้าโบกรถไป ว้าอดเลย ตอนนี้รอดตายแล้วครับท่านผู้ชมพอดี พี่มารับบอกว่าเป็นห่วงว่างั้น แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ <laughs> ไม่เหมือนอยู่บน รถไฟโอ้โหอย่างร้อนเลย อ๋อถึงแล้วครับท่านผู้ชม จะได้พักผ่อนสักทีเดี๋ยวอาบน้ำอาบอะไรกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมจะพาขับมอไซค์ไป survey ริมทะเลกันนะครับว่าทะเลแถวระยองเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงครับผม ยืมรถพี่ไปนะครับเวฟตัวแรงนะ งั้นเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศริมทะเลกัน อีก ถึงแล้วครับท่านผู้ชมแต่มันเป็น หาดที่ไม่ค่อยกว้างนะครับ ก็ มันจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็จะมีหินที่เขาไว้ กั้นคลื่นนะครับไม่ให้เซาะฝั่ง ขยะเยอะบอกตามตรงเลย ไม่โอเคเลย ขยะเยอะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็เซิร์ฟดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาดที่มัน ไกลผู้คนหน่อยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว อันนี้หอยนางรมสดๆนะครับจากริมทะเล เดี๋ยวผมจะลองกินดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ กินไปมั่วครับกินทุกอย่าง ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวรสชาติเหมือนหอยแครงเลย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ถ้าใครที่ไม่มีตังอะไรก็ เอาแค่ไขควงมานะครับแล้วก็ เอาน้ำจิ้มมาด้วยนะ แล้วก็เบียร์สักกระป๋องหนึ่งครับน่าจะโอเคนะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับท่านผู้ชมของหาดแถวระยองนะครับแต่อาจจะไม่ได้สวยมากและน้ำก็ไม่ได้ใสมากนะครับเพราะว่า คือมันจะมีโรงงานอยู่โซนนู้นนะครับ จริงๆแล้ว โรงงานเนี่ยแบบเขาใช้น้ำใช้อะไรในกระบวนการผลิตแต่ถึงจะกลั่นกรองยังไงมันก็ สุดท้ายมันก็ต้องไหลลงทะเลอยู่ดีอ่ะ น้ำมันก็จะขุ่นๆหน่อยนะครับ
ตัวเองอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นป้อมยามเหรอ
ไม่รู้สิ
โอ้ยมันหมดโอนนะคะ
ต่อจากนี้นะครับท่านผู้ชมมันคือการเดินทางของจริงนะครับมันคือการผจญภัยของจริงแล้ว ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้นะครับเวฟ100นะครับ เดี๋ยวเราจัดของขึ้นรถกันก่อน ก่อนจะเดินทางครับท่านผู้ชมเราต้องเช็ครถก่อนว่าสภาพรถเราเนี่ยมันโอเคไหมนะครับผมก็ลองเช็คดูแล้ว ยางไม่ผ่านครับเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนยางนอกกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกิดยางแตกหรือว่ายางระเบิดกลางทางเนี่ยเดี๋ยวจะลำบากเอานะครับ นี่นะพอดีผมดูยางมันมีรอยร้าวรอยอะไรเดี๋ยวเรา เปลี่ยนยางนอกกันก่อนครับดอกยางไม่มีแล้ว เรียบไปหมดเลย
ไปครับไป เดินทางกันต่อครับ
แถวนี้ก็จะเป็นหาดแสงจันทร์นะครับท่านผู้ชม แต่แถวนี้ดูน้ำใสกว่าโซนเมื่อวานที่เราไปนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับแผนเราคือ คร่าวๆก็ว่าจะไปที่อำเภอแกลงระยองนั่นแหละครับ อาหารทะเลโอ้โหคงสดมากอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นกลุ่มชาวประมงอะครับ แล้วก็จะตั้งร้านอยู่แถวนี้เลยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็ขายอาหารทะเลนะ ไม่รู้ถึงหาดอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่โอ้โหแบบ
เย็นสบายมาก
เย็นเย็นเย็นมันจะเป็นร่มไม้สนนะครับร่มต้นสนนี่ ป้าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปสำรวจ ชายหาดกันนะ โอ้โหแต่เสียดายขยะเยอะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ทิ้งนะแต่มันโดนคลื่นซัดเข้ามาเขาทิ้งกลางทะเลอย่างเงี้ย ฮู้ฮู้ แต่น้ำทะเลค่อนข้างใสนะครับ เว้ย ดูดิใสแค่ไหนอะ ใสไหม รีวิวอาหารกันนะครับ อาหารมื้อเที่ยงของเราก็หนีไม่พ้นส้มตำเหมือนเดิมนะครับ60 บาทครับ ผมก็ยังถือว่าราคายังโอเคอยู่นะ โอ้โห น่าอร่อยอ่ะ กินอะไรไม่ค่อยได้อ่ะแพ้ปลาร้าเดี๋ยวลองกินดู
อร่อยไหม
อร่อยจริง อร่อยจริง กินก็
ลูกชิ้นไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท ก็โอเค คือรถเข็นเนี่ย ท่านผู้ชมครับพอดีเราเจอจุดกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะเดี๋ยวลองมาถามก่อนว่ายังให้กางเต็นท์อยู่ไหม ไปตรงนู้นตรงนู้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มากางเต็นท์หรือไงครับ
ว่าจะมาขอกางเต็นท์ยังอนุญาตให้กางอยู่ไหมครับ
กางอยู่ครับ
อ๋อ
ก็คนละ40 บาทนะครับรถเครื่อง20 บาทนะครับ ก็เป็น100 บาทนะครับ
เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะคะ
100บาท
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเรามาเจอโดยบังเอิญครับท่านผู้ชม อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า เดี๋ยวใส่แมสวัดอุณหภูมิให้เขาก่อนผม
เรากางเต็นท์เราก็ คนละ30 บาท แต่เราค่าเข้านี้ค่าธรรมเนียมก่อนคนละ40 บาทนะครับเราเป็นมอไซค์20
อ๋อ
บาท เวลาเรากางเต็นท์นะฮะเวลาเรากางเต็นท์เราต้องอยู่กับเต็นท์นะครับ ถ้าไม่อยู่กับเต็นท์ลิงมันเยอะรื้อนะครับ
ครับผม ไอ้ย่า
เรามีลิงเยอะนะที่นี่นะฮะ
โอเคเราติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ มากางเต็นท์นะครับ2 คนครับท่านผู้ชมครับการที่จะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่นะครับก็ต้องมาลงทะเบียนอะไรกันก่อนนะครับโดยที่ ค่ากางเต็นท์ก็จะมีคนละ30 บาทนะครับแล้วก็โซนกางเต็นท์ก็จะมีหลายโซนนะครับมีกลางลานหญ้ามีกลางบนแคร่นะครับแต่ผมเลือกกลางบนแคร่นะครับ เลือกที่กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีป้ายมีแท็กให้นะครับผมเลือกโซน A7 นะครับจะเป็นแค่ติด ชายหาดนะครับ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่า ถ้ากางเต็นท์แล้วนะครับควรที่จะมีคนอยู่เต็นท์นะครับเพราะว่าที่นี่ลิงเยอะนะครับลิงอาจจะขโมยของเราได้นะครับหรือไม่งั้นก็ อย่าเพิ่งกางนะครับถ้าจะไปถ่ายรูปก่อนนะครับ สามารถเอารถขนของไป ไว้ก่อนได้นะครับ
ตรงไหน
โอ้โห อย่างใสเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหน้ำทะเลอย่างใสเลย ก็อย่างว่าแหละมีเจ้าหน้าที่ดูแลแถวนี้ น้ำก็ต้องใสอ่ะถ้าไม่ใสผมผิดหวังเลยเนี่ย รีบไปรีบไปมันกระโดดใส่เรา มองไงวะ
อีกนิดนึง
ครับผม
ได้หมายเลขอะไรฮะ
A8 ครับ
ฮะ
A8
A8 A8 อยู่ด้านในสุดซอยนะ A8 อยู่บนเทเลไม้แบบนี้นะเทเลไม้เดียว
มีป้ายบอกไหมครับ
ผมจะแปะ หมายเลขไว้
โอเคครับ
เดี๋ยวเราต้องจอดรถแอบข้างๆไว้นะพอดีวันนี้กองถ่ายรถมันเยอะ ไปดูให้ดีนะอย่าให้เกะกะเขานะ
อ๋อ ครับผม
โอเคเชิญ
ครับ
ระวังลิงด้วยนะ
ครับผม
โอเค
ตอนนี้เราถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะครับท่านผู้ชม อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าครับ น้ำใสปิ๊งเลย นี่นะครับแต่ตอนนี้ยังแดดอยู่นะหรือว่าเราจะเลือกกางที่สนามหญ้าก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่เดี๋ยวพักก่อน ลมเย็นสบายนะครับ AIS มีคลื่นนะครับ AIS มีสัญญาณนะครับ True มีไหมครับ True ก็มีนะครับ นี่มีโฆษณาด้วย วันนี้มีกองถ่ายครับท่านผู้ชม นู่นกองถ่ายอยู่ ท่าเรือ ไม่รู้ถ่ายอะไรนะ OnlyFans หรือเปล่าเฮ้ยคงไม่ใช่ละมั้ง ลิงเยอะมากครับท่านผู้ชมจนเจ้าหน้าที่ได้เอาหนังสติ๊กมายิงนะยิงไล่ มันเนียนเหรอฮะ โอ้โหจะเข้ามาเต็นท์เราอะ อย่างเนียนอะอย่านะอย่านะอย่านะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมบรรยากาศก็กำลังดีนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าไปไหนเลยแบบ ลิงมาวนเวียนล้อมรอบอยู่ มันขึ้นไปต้นมะขามแล้วมีปลามะขามใส่เราด้วยนะ โอ้โหดื้อชิบหายเลย ไปนู่นเลย นี่ให้ดูบรรยากาศครับท่านผู้ชม มีแต่เสียงลิงอะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยไง แต่ติด คนเยอะหน่อยเพราะว่าเขามีกองถ่ายเขามีถ่ายละครกัน ท่านผู้ชมครับถ้าใครที่มาเที่ยวทะเลแล้วอยากได้ภาพสวยๆถ่ายภาพเซ็กซี่นะครับอยากให้ออกมาแนว summer นะครับหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมขอแนะนำฟิลเตอร์นี่เลยครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม อันนี้ของตัวเอง รสชาติเช่นเคยครับ แต่จริงๆมาม่าเขาน่าจะมีสนับสนุนให้สักลังก็ยังดีเนาะสักลัง แต่ต่อทริปหนึ่งประมาณเนี้ย ท่านผู้ชมวันเนี้ย ผมมีเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ เบาะรถมอไซค์ผมมันล็อกไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ลิงแม่งสุดยอด มันเปิดเบาะเพื่อที่จะหาของกินอยู่ใต้เบาะรถอะ แสบจริงๆครับลิงแถวนี้ ฝนตกตั้งแต่ตี 5โอ้แต่ร้อนมากครับเมื่อคืน ลมไม่เข้าเลยลมแรงไม่พอครับ ผมต้อง รื้อ ผ้าที่คลุมเต็นท์ออกอะ แต่ตอนตี 5ดันมีฝนลงอะ แป๊บเดียว คนนอนอยู่ในเต็นท์ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ อาหารเช้าของพวกเรา ลิงเอาไปกินเรียบร้อย นี่ พายสับปะรด ที่ว่าจะกินตอนเช้านะ มันเหลือไปเห็นต่างหน้าแค่ซองนะ มาม่าก็เอาไปหมดเลย ไปเล่นน้ำกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหน้ำโคตรใสอ่ะ